นะครับเราก็จะเดินขึ้นไปนะครับกด F ครับ <coughs> กด F ค้างขึ้นไปนะครับกดค้างขึ้นไปนะครับเดินไปครับเอา เก็บครับ กระสุนเก็บครับ ส่วนกูเก็บครับเก็บกดแดครับเปิดประตูครับ เปิดประตูครับ เอาหลุดอีกแล้วนะครับ วิ่งครับ มาแล้วครับ วิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งไปคำดาวโดดลงเอาเย็ดเบส กระสุนครับเก็บไปครับ ถ้าเราเข้านี่ปุ๊บมันก็จะเกิดซอมบี้มหาภัยนะครับ เข้าไปครับ หนังไม่ดูครับรีบร้อน ชิบหายแล้วนะครับ ต้องหาฮะ เร็วๆครับ นั่งซอมบี้มาแล้วครับ หาพ่อ เก็บครับ แป๊บนะครับแป๊บนึงนะครับ ต่อครับ ชิบหายแล้วสัตว์เยอะ เยอะ เอาเพื่อนเราช่วยดีมากครับ วิ่ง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 ไปครับ หาซอมบี้หาซอมบี้ชิบหายแล้วมึง เข้าไปอัปคัตไปต่อย ไอ้สัตว์ บวก ไอ้สัตว์ ชิบหายแล้วมึง เข้าไป ไม่ทันนะครับ กระสุนครับเก็บกระสุน ชิบหายแล้วมึงเยอะแยะ ไม่ทันครับ โหลดครับ เปิดสิครับใครปิดประตูไว้ตัดเปิดเมื่อกี้อยู่ ดูครับ เริ่ม เข้าไปปักคัด เนี่ยครับ เอา ชิบหายแล้วครับ ครับความรู้สึกช้าครับพวกนี้เก็บตังค์ครับ ชิบหายแล้วเข้าไป คุกดีมากดีมากครับ เคสเราเนี่ยโอ้ยสัตว์แม่งมันมาแล้ว ชิบหายแล้วมึง ลองครับเชี่ยแม่งมันมาแล้วนะครับ เชี่ยแม่ง สัตว์ มาครับ สัตว์เพน มาแล้วมันมาแล้วครับมันมาแล้วโอ้โห เฮ้ย ขึ้นไปอยู่บนครับ ขึ้นไปอยู่ข้างบนตามสเต็ปนะครับขึ้นไปอยู่ข้างบน ขึ้นไปอยู่ข้างบน ครับขึ้นไปอยู่ข้างบนขึ้นไปอยู่ข้างบน วิ่งสิวะ นะครับโหลดฟึบกด F ฟึบ โดด โดดครับฟึบโดดอุ้ย อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วมึง คุก ตายซะไอ้ฟุกไก่ ตายซะ โอ้ยสัตว์ลูกหมด แล้วไอ้เชี่ยตัวนั้น ไม่รู้ ไอ้สัตว์ตายแล้ว มา ยิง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  เก็บลูกกระสุนครับ นะครับ เชี่ยขึ้นมา อ้วนไอ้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 อ้วน สุด สุดลงไปอัปคัดอย่างครับ วิ่งว่าวครับยิงให้มันโดนครับ ลงครับ ลงไปอุ๊ยชุบ โอ้ย สวยแล้วมึง สวยแล้วมึง ชิบหายแล้วเกือบตายสัตว์ เกือบตาย ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตทิ้ง ชิบหายครับ หลบหลบหลบครับ ตัวดินครับ เข้าไปอัปเปอร์คัตครับเข้าไปอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตตูดอัปเปอร์คัต เจอไหมครับ ซึ่งมันจะมีเชี่ยอะไรดีไหมครับ ระเบิดครับระเบิดดูไหนมาครับระเบิด ระเบิดมาครับนี่ของขวัญให้กับไอ้อ้วนโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย ไอ้อ้วนประมาณนี้ไปกิน ฟุบฟุบ เอาบะคัดขนาดยืนโอ้โหโหดจริงครับคิดเล่นฟิลเรา เดินเดินหลบหลบเดินหลบหลบมาเชี่ยแม่งไหนอ้วน มึงไง เออจะยิงอ้วน จะ เข้าไปอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต เออไปเออเออ เออไปเอะโอ้ยเชี่ย เอาสัตว์เป้า เข้าไปอัปเปอร์คัตโอ้ไอ้เชี่ยโง่ปลาไม่โดนไอ้สัตว์ นี่ครับรีโหลดลูกกระสุนนิดนึงครับ มึงโดนนี่ไปมึงโดนนี่ไปมึงโดนนี่ไปหมดเรื่องหมดราว เอ้าไอ้สัตว์เอ้าโดนลงมา มาแล้วเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เชี่ยแม่งลูกหมดไอ้สัตว์ F F F อ๋อ กดผิดสัตว์ ทีเดียวจอครับ ทำไงดีครับ นี่จะมาฟันครับ จำได้ครับไปหาลูกกระสุนก่อน อุ้ยสัตว์ เย้เฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะครับเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เย้สัตว์ดินสัตว์มาช้าไอสัตว์ มึงทำเหี้ยอะไรอยู่ห้ามมาช้า เออยิงยิง เหี้ยแม่งมาช้าไอ้สัตว์ เออออฟจีซอยแม่งเลยเอองั้นแหละเออเย็ด โดนไอสัตว์โง่ไอ้ไฟโดนไปเต็มๆไอ้เกือก ไอ้ไฟโง่ไอ้สัตว์ เอาไปเร็ว สุดยอด ฮ่าจบฉากหนึ่งนะครับ ง่ายมาก A S S S A S S S A เคลียร์ในไทม์12 นาที 12 นาทีโอ้โห อัตราการยิง 65% โอ้กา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 ครับก็การรีวิว Resident Evil ภาค 5 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าจะมารีวิวกับอะไรครับรายการเอไกไอเกียนะครับก็ขอติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ